Alan story วันนี้ไป Kuala Lumpur Malaysia
อาลีต้มยำ
เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดได้ดังใจค่ะเฮ้ย อากาศดีมากเลย
เออ ฟ้าเปิดแล้ว
Morning.
ตอนนี้ร้านอยู่ที่ไหนครับ
Malaysia ครับ
Selamat datang ค่ะ Welcome to เค
อืม
แอล นะคะทริปแรกของเราจะไปหาของกินกันก่อน
อ่า
ชื่อร้านว่าอะไรนะคะเพื่อนๆ
ล่ะ
เป็ดพาร์ครีสอร์ท
ขึ้นเลย
วิลเลจ
ไปดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไง
ถึงแล้ว อ่า
แล้ว
คนเยอะแต่เช้าเลย
นี่ทุกคนเราอยู่ที่ Village Park เป็นร้านอาหาร อาหารมาเลล้วนๆเลยนะทุกคนก็เดี๋ยวสั่งอาหารด้านในกินกันนะครับ
เออ ใช่ เหมือนข้าวแกงบ้านเรานั่นเองนะ แต่ก็จะเป็นแบบแนวมาเลมาเล มีการ limit กำหนดเวลาแค่สามสิบนาที เพราะแบบคนแน่นจริงๆทุกคน ชั้นบนก็แน่น ชั้นล่างก็แน่น มากินข้าวกันครับ ก็คล้ายๆชาเย็นบ้านเรานั่นเอง เออ ถ้ามามาเลแล้วต้องสั่งสิ่งนี้เลยนะคะ ของอะไรน้ำอะไรครับ โอ้อะไรป่ะ อืม เข้ามาแล้ว
อร่อยไม่อร่อยพิสูจน์กันเลย
อ่าพิสูจน์กันเลย
นาซิเลมักนะทุกคนก็เป็นอาหารท้องถิ่นมาเลเซีย ก็จะมีไก่ทอดแล้วก็ข้าวแล้วก็มีไข่แล้วก็ซอสซัมบัลแล้วก็แบบว่ามีปลาตัวเล็ก
เหมือนเหมือนน้ำพริก
ถึงมาเลยแล้วค่ะ จะกินข้าวอยู่
นี่น้ำเรินดังเป็นแกงเนื้อนะครับทุกคน อันนี้ก็เป็น
นาซิดาเกะเป็นปลา
อันนี้ก็เป็นร้านดังนะทุกคนเต็มร้านเลย
อร่อยทุกอย่าง Next station
ไปแกมกินจ้า
ไปเกนติ้งครับ First stop ของเรา วัด
ระวังรถ
ชินศรี
โอ้ยไม่มีรถแน่เลย ไม่มีที่จอดแน่เลย เฮ้ย อากาศดีมากเลย
เออ ฟ้าเปิดแล้ว
ไป
Sorry
เราก็ถึงจุดแรกเราแนะนำสมาชิกของทริปนี้ก่อน What's your name?
คนที่คุ้นเคยกัน
อะไร
อาลานอ่าไหนมีใครอีก
<laughs> มีใครอีกคะ
ไหนวันนี้เรามีไกด์กิติมาศักดิ์สามนาง นักนี้นักท่องเที่ยว
เราคือโชเฟอร์
คน
อันนี้คือไกด์
พี่เลี้ยง พี่เลี้ยง
ไกด์กิติมาศักดิ์ เราก็ใกล้ถึงเกนติ้งแล้ว แต่ว่าระหว่างทางเราแวะที่
มาเร็วมาเร็ว
วัดจีนชานสุยนะครับ เป็นอีกแลนด์มาร์คหนึ่งนะ ถ้าใครมาเกนติ้งก็แวะได้นะครับ ชมวิวด้านบนนู้นก็คือเป็นเกนติ้ง มีสวนสนุกด้านบนเลย
โอ้ มี cable car ด้วยใช่ไหมอยู่ไหน
มันพาขึ้นไปตรงนู้น
ด้านล่างมองไปก็จะแบบว่าเป็น Kuala Lumpur ถ้าแบบว่าฟ้าเปิดเนี่ยก็จะเห็นเมืองด้านล่างเลยนะ ใช่
ไปไหนกันต่อดีครับอลัน
ไปเอาเลย
ว้าว เอาเลท
ได้แล้ว
ไปดูกัน
โอเค
อืม
นี่เราก็มาถึงที่ cable car นะทุกคนก็จะขึ้นไปเกนติ้งเนี่ยเราก็ต้องมานั่ง cable car ตรงนี้กัน ตรงนี้เนี่ยแต่ก่อนไม่มีอะไรเลย แล้วก็เรามารอบนี้ตอนนี้ก็เป็นแบบ outlet นะครับ มีร้านเต็มไปหมดเลยนะครับ
มีแบรนด์ให้เลือกช็อปเต็มไปหมด
ดู
อยากไม่ได้รถไฟแต่แกบอกว่าถ้าเราขับงั้นขึ้นชั้นบนไปซื้อกาแฟแล้วก็ไปขึ้นกระเช้าเลย
Let's go.
เดี๋ยวเราจะไปแวะหากาแฟกันก่อน
โอเค sit down here.
พักเบรก Coffee Bean กันก่อน
เบรกก่อนค่ะเมา
<laughs> เมารถ โอ้อลันอลันสั่งอะไรครับ ไปกันต่อ
ไปทุกคนตอนนี้เรากำลังรอเคเบิลด้านบนนะครับ
คนเยอะมาก
เป็นงูประมาณหนึ่งล้านแปดสิบแปด
<laughs> ร้านไกลแล้วทุกคน ไปเต้นเปล่า
ไปค่ะ
อ่ะป้า ป้าไปก่อนป้า คุณอีช
มาพี่ ถ่ายรูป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 นักเรียนพร้อมไหมบิสมิลลาห์ ป้าก็ตื่นเต้นนะไม่ขึ้นดานแล้ว
โอ้ waterfall.
น้ำตกข้างล่าง
It's getting cold. นี
นี่คืออะไร
่วัดจีน
วัดจีนที่เราไปกันเมื่อกี้นะ
ใช่
ใช
ใช่
่
สวยงามจริงๆไหม ด้านบนมี hotel เปล่า
นู่น
Over there.
ใช่
เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ
ใช่
ฟ้าก็ปิดแล้ว
เออ หมอกลงเลยนะ
ข้างในนี้คือหนาว
ละกินละมาเจอกันนี่
ยา
จะถึงแล้ว
นี่ มี hotel ด้านบนด้วย
มีโอเทลอะไรกันเรื่องฟูแบบนี้
บรรยากาศในเกนติ้งเป็นโซน indoor นะคะ มีทั้งให้ ช้อปปิ้ง ร้านอาหาร แล้วก็สวนสนุก ก็ ก็จะประมาณนี้นะคะ
One day trip ของพวกเราที่เกนติ้งจริงๆอ่ะใครมีเวลามันก็จะมี outdoor theme park ด้วยนะ ก็จะมีของเล่นมากมายเลยเหมาจ่ายแบบประมาณร้อย
ร้อยเจ็ดสิบแปด
ร้อย ร้อยเจ็ดสิบพันห้าร้อยบาท แต่ว่าต้องเผื่อเวลาดีๆ ใช้เวลาแบบวันหนึ่งเลยอ่ะจะคุ้มนะครับ เดี๋ยวตอนเราขึ้น cable car เราจะถ่ายลงไปให้ดูนะครับ
รอคิวขึ้น cable car กลับกลับกันไปข้างล่างนะคะ นี่ไงทุกคน
อุ้ยมี snow ด้วย
เล่นไม่เล่นก็ต้องจ่าย
ไม่ก็ต้องจ่ายจ้า ไปเดินสวนก็ต้องจ่าย
แกถนนนั้นคือรถไฟใช่ไหม
ไอ้
รถไฟเหาะ
รถไฟเหาะคือแต่ก่อนคือเวลาไปยูนิเวอร์แซลอะไรแบบนั้นจะเก็บให้หมด ตอนนี้คือไม่ได้แล้วค่ะ
อืม หมดไวแล้ว
หมดไวแล้วจริงๆ
แค่นี้ก็ roller coaster เบาๆ
ไปไปกันจีน
เดี๋ยวเรามากินอาหารเช้าแบบมาเลมาเล
มีหลายสาขาแต่สาขาที่เรามาจะอยู่ที่ห้างใหม่ที่ชื่อว่าที
เออ เออ
อาร์ เอ็กซ์ นะคะ
เลย
นี่มีขยาด้วยสังขยา
นี่เป็นโทส
ไว้กินกับขนมปังนะคะ มีนาซิเลมะตอนเช้าด้วยทุกคน อาหารเช้านี่เป็นเซต ก็ดูน่าทานราคาน่ารัก
ไปกินอ๋อ ยาเสด็จ
โอเค ยอนย่า คัลเลอร์สนะคะ ชื่อร้าน จริงๆมันก็ไม่ได้มีแค่มื้อเช้าเนี่ย นี่ก็เป็นแบบมื้อหลักเลยก็พอได้อยู่นะ
มีสยาม
มีสยาม breakfast แบบเบาๆ
แต่ลวกคือใช่เลย
ไก่ลวกดีงามมาก
เก่งจังเลย
ดูนางกินหมี่อร่อยอ่ะคนเก่งจังเหมือนกินสปาเกตตี้เลย อืม
แต่ตะเระเย็นมาเสิร์ฟแล้ว
อืมอร่อยไหมอะไร อร่อย น่าจะอร่อยเนาะ นั่นสังขยา
เป็นไงคะ
อร่อย
ของอลันเป็นไมโลเย
ไมโล อุ่นเปล่า
อุ่นหรือเปล่าอ๋อ
อ๋อใช่นั่งชง
มันจะมีความสไตล์มาเลที่แบบคำแรกจะรู้สึกว่ายังร้อนอยู่อีกนิดนึง <laughs> ต้องคนๆนี่อะไรคะ
มุนมาดีมากข้าวเหนียวสังขยาค่ะ
กับอาลันกุเอะกุเอะ
สังขยาหอมหอมปันกัน
นี่อะไรอะไรคะ
เหมือนเป็นแป้งกุ้งทอด
แป้งกุ้งทอด
มีนาซิลามะ
มาแล้วจ้าว้าว
ว้าว นี่เห็นอลันใส่ชุดหล่อๆวันนี้ไปไหนครับ กินก่อน
งานแต่งครับ
โอ้ไปงานแต่งวันนี้ทุกคนสวยงาม อืมจัดเต็ม
เจอกันที่งานจ้าบ๊ายบาย
แขกในงานก็มาเรื่อยๆ
Dan Saudara Fahazan Abdi untuk memimpin bacaan doa. Falyatafaddal mashkura.
ก็จะเป็นแนวบุฟเฟ่ต์นะคะ ก็จะเป็นอาหารสไตล์มาเลนะคะ มีบริการละซา ก็เป็นอีกอาหารขึ้นชื่อของมาเลเหมือนกันนะคะ ก็เป็นขนมมาเลเหมือนกัน ไอศกรีม มีไข่คือไข่ต้มนะคะทุกคนแล้วเขาก็มาจัดเป็นแจกันอะไรเงี้ย
ฉันจะไป
พอพอเลิกงานเสร็จเด็กๆก็จะมาเอามาแจกกัน
อ๋อ งานแต่งนี้ก็จะเป็นรูปของร้านอาลีต้มยำที่ Kuala Lumpur นี่เองนะคะ
วันนี้เรามารีวิวเมนูอาหารร้านอาลีนะคะ ให้อันดับหนึ่งหินแดงค่ะ
อันดับที่สอง
ไก่ลอนจอน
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 ยำวุ้นเส้นอร่อยมะนาวถึงมาก
ต้มยำน้ำใสร้านนี้เด็ดมาก
โอเค
เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดได้ดังสั่ง
อืม ใครมา Kuala Lumpur มาเลก็มาลองได้นะคะ อาลีต้มยำ นี่ของฉันเลยน่ารัก
อันนั้นตึกที่เรากินข้าวเมื่อกี้อันนั้นเห็นไหม
ที่มีมงกุฎนั่นเหรอสีฟ้า
ใช่ค่ะ ทีอาร์เอ็กซ์
Twin Tower.
Twin อ๋อตึกแฝด Twin Tower นั่นไงที่เห็นไกลๆ
เค แอล เขาต้องไป Twin Tower จ้า
โอ้ใช่ next stop ของพวกเรา Twin Tower ก็คือตึกแฝด เค แอล ซี ซี นั่นเอง ถ้ามาไม่ถึงก็คือ
ไม่ถึงมาลี
It's
นี่
ว้าว บายบาย ช่วงนี้ก็จะเป็นเทศกาลตรุษจีนกงสีฟ้าใส ทำเหมือนจริงเลยเนาะ วันนี้จะพาไปกินอะไรดีคะ
เคไฟ อร่อยเคไฟจะเป็นอาหารเกาหลี
มีฮาลาลด้วย มี GrabFood ให้ห้าดาวด้วย ธรรมดาที่ไหน มาแล้วหนึ่งอย่าง
อันนี้เป็นต๊อกบกกี
เดี๋ยวลองชิมเมนูแรกชีสยืดเบาๆ
<laughs>
อร่อย อร่อย
ไก่ทอดแบบกระเทียมไก่ทอดซอสมัสตาร์ด
ซอสมัสตาร์ด พิซซ่ากุ้ง
ซากุ้ง สไตล์ Korean
ว่าอันนี้ชีสเหรอ
ใช่ค่ะกินเลยกินเลย
อร่อย
นี่แบบชีสค่ะ ไฮไลท์ของที่นี่เลยแล้วพนักงานจะทำให้เราทุกชิ้นเลยค่ะตอนนี้เขากำลังรอให้ชีสละลายก่อนนะคะ
อ่ะฮ่า อ่า Happy birthday จะมีฝั่งโน้นจัด birthday นะคะ อืม
ว้าวโอ้มองเห็นชีสที่มองเห็น
ว้าวไหม
เข้าใจ อร่อยค่ะเข้าใจ
อืม
อร่อย
Birthday ร้านต่อไปพวกเราก็แอบมาจองคิวไว้แล้วนะคะทุกคนมันเป็นร้านเด็ดและก็ดัง เพิ่งเปิดได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยช่อดอกไม้เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเรากลับมาตอนได้คิวกันนะคะ หลุยส์วิตตอน อลันตื่นเต้นมาก
นี่ปามา เค อาร์ ซี ซี จ้า
โอ้ เค แอล ซี ซี
Malaysia
ครั้งแรกของอลันเลยไหมครับ นี่แล้วก็เดินมาเรื่อยๆจนออกมาข้างนอก ก็จะเห็นเป็นวิวตึกแฝดอย่างนี้นะคะ ทริปกิน นี่ก็คือแล้วแต่เราหยิบเลยหรือจะสั่งเพิ่มตรงนี้ก็ได้เขาจะคิดราคาตามสีของจานนะคะ แล้วแต่หยิบเลย จะมีน้ำชาเขียวร้อนให้นะคะ แล้วแต่เราจะเติมได้ตลอด
เออนี่ครับ
จำกัดเวลากิน หกสิบ นาทีนะคะ วาซาบิหยิบได้ตรงนี้
เฮ้ยของมันทำไมน่ากินจังเลยอ่ะ อุ้ย ผิดกุ้ง
อันนี้คือจานที่ถูกแล้วขนาด
แซลมอนคือสดมาก
ห้าจุดแปด
สดมากอ่ะ
อืม
มาแล้วมาแล้ว
ที่เราสั่งเพิ่มมาแล้ว
จุ้ง
เชจุ้ง
เมนูพิเศษราคาถูก
ออโตโรค่ะ
ปลาทูน่า
ที่แทรกไขมันนะ
เนื้อของเขาเนี่ยเหมือนกับเนื้อวัว
เนื้อวากิว
อืม
texture เป็นไงคะ
เด้งดึง
อร่อยมากโตโร่
ใช่โอโตโร่อร่อย
เดี๋ยวสั่งเพิ่ม
อ่ะลัน try
แล้วมาเรื่องของอะไร
กรุงเทพก็มีนะคะ แต่ว่าไม่ฮาลาล
ห้าสิบเจ็ดลิง เจ๊อร่อยสามสิบเจ็ดบาท
คนละสี่ร้อยกว่าบาท ได้กินกันไปจุกๆ นี่นั่นนี่เราก็เดินออกมาจากตึก เค แอล ซี ซี แล้วนะคะ ช่วงเวลาสองทุ่มของทุกวันมันจะมีโชว์น้ำพุ
ทวินทาวเวอร์
ชินทาวเวอร์ ยามค่ำคืน
อ่ามาแล้วมาแล้ว
สวยงาม โอ้
เออนี่มาเลยอย่างเดียว
ธงชาติมาเล
เออเลิศวันนี้
มาแล้วมาแล้ว
ไปต้นโพ
โอ้โห
ว้าว ถ่ายไปลุ้นไปว่าจะเปียกเมื่อไหร่นะคะ
น่าจบ
กามินทาวเวอ
เย
ร์
้
นี่ทุกคนเราอยู่ที่เมอร์เดกาสแควร์จัตุรัสในการประกาศเอ่อเอกราชของประเทศ Malaysia ต่ออังกฤษณเวลานั้นนะครับ นี่ก็จะเป็นตึกสวยงามสไตล์มุสลิมผสมแบบ colonial นิดนึงเขาก็แบบว่าให้เด็กมาเล่นกันนะ
อ๋อ มีให้ขี่เช่าสกูตเตอร์ขับ
เขาให้แค่เสาร์อาทิตย์
อ๋อ
ถ้าวันธรรมดาเขาไม่ให้
อ๋อเขา อ๋อเขาปิดเลนให้สำหรับเสาร์อาทิตย์
ใช่
มานี่การที่จะ
ก็เหมือนเป็นถนนเดินเล่นทำกิจกรรมคล้ายสนามหลวงอยู่เนอะ เห็นปะเด็กๆได้ทำกิจกรรมยิ่งดึกคนยิ่งเยอะ เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งตรงข้ามกันนะคะ เขามีแบบคอนเสิร์ตเบาๆโอ้มีรถไฟผ่าน มันเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์ค
สวรรค์มัสยิดยาเมะค่ะ
อ๋
เป็น canal เป็นคลอง
อ อืม นี่เป็นคลอง ตรงนั้นก็จะเป็นมัสยิดยาเมะนะคะ
Water มัสยิดยาเมก มัสยิด
พอเราเดินลงสะพานไปก็จะถึงมัสยิดยาเมะเลยนะคะ นี่ทุกคนมัสยิดยาเมะยามค่ำคืน เดินไปเรื่อยๆ มันก็จะเป็นถนนช้อปปิ้ง มัสยิดจาเมะเป็นแหล่งช้อปปิ้งที่ขายเสื้อผ้าผ้าคลุม รถไฟผ่าน มันวิ่งถึงกี่โมงเนี่ย รถไฟที่นี่
เที่ยงคืน
โอ้ ตอนนี้มันร้านก็เริ่มทยอยปิดแล้ว บางร้านอาจจะเปิดถึงสี่ทุ่มอะไรประมาณนี้ นี่ Kuala Lumpur at night นะคะทุกคน มุมนี้คือดีเลย เห็นทั้งคลอง เห็นมัสยิดยาเมะ แล้ววันนี้ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ
และหากถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ
บ๊ายบาย